สบายดี มื้อนี้ภารกิจของเราสิไปตามหาซื้อน้ำมันเนาะมื้อนี้ลองเบิ่งว่าสิได้อยู่ปั๊มใดเอาไปเบิ่งกันเลย อ่าเราก็เกียมไว้แล้วเนาะ อันนี้คืออุปกรณ์ของเรากะว่าเอาเต็มจักสามตุกนี่ก็พอเนาะ เอาไปเบิ่งกันว่าสิได้บ่ ปั๊มแรกเนาะปั๊มสีไข่ถือว่าเบิดยังบ่ได้เอาไปเบิ่งปั๊มที่สองไปเบิ่งว่าจะได้บ่อ่าไปกันเลยไปปั๊มนาแห่เนาะปั๊มที่สองปั๊มที่สามซะเนาะอ่ามื้อวานนี้ว่ามีเนาะปั๊มนี้เนาะมาฮอดนี่เบิดปั๊มนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปเลาะปั๊มทางหน้าอีกว่าสิได้บ่อ่ะไปกันเลย ตอนนี้น้ำมันก็ยังบ่ทันได้เท่าเนาะหมดหมดอีกแล้วเนาะเอาโอ้พอเด้น้ำมันรถก็สิเบิดแล้วตอนนี้สิไปต่อหรือสิพอส่ำนี้เนาะสิไปซอกทางไหนต่อเนาะโอ้ยโอ้ยโอ้ยมาปั๊มนี่เนาะเมื่อวานนี้ก็ว่ายังโอ้โหเบื้องนี้มีคนอยู่เรียนคิวน่าจะมีน่าจะมีน้ำมันให้อ่ะน่าจะได้ละอยู่นี่แหละเรียนคิวเอาเนาะโอ้โหเกือบตายมาได้อยู่ปั๊มพลสวัสดิ์มาได้อยู่ปั๊มพลสวัสดิ์ลองเบิ่งว่าสิได้เบิดบ่หรือว่าสิให้เต็มแต่รถจักรได้แล้วได้แล้วอ่าสามตุกเต็มถังคนถึกอยู่ประมาณสองแสนกีบถึกอยู่ประมาณสองแสนกีบเด้เต็มถังตุกสามตุกเป็นคนกำลังรอคิวตามจำนวนที่ต้องการเนาะน้ำมันเนาะบ่ต้องตกใจเว้อเด้อว่าน้ำมันเป็นหยังคือเป็นสีเหลืองตัวนี้คือน้ำมันแอสซังพิเศษเนาะมันคือน้ำมันแอสซังพิเศษเด้ออ่ะน้ำมันก็อย่าลืมไปใส่เด้ออยู่ปั๊มพลสวัสดิ์คนบ่หลายฮีบไปใส่ตอนนี้เนาะเบิ่งคลิปนี้จบแล้วก็ฮีบอ่าไปใส่น้ำมันเลยน่าจะทันคนบ่หลายแล้วก็ได้ใส่ไวน่าจะทันเนาะอ่ะโอเคบาย